สวัสดีครับพบกับแทนนะครับผม <coughs> พบกับแทนกับหวยลาวพัฒนานะครับเอ่อวันนี้ไม่มีนะหมายความว่าวันที่แปดใช่ไหมที่ทุกทีมีวันจันทร์หวยลาวพัฒนาเลื่อนออกเป็นวันที่เก้านะครับผมเก้ามีนาคม นะ แทนให้เด่นไปเลยเด่นจากสูตร อ่ะจะวางเหมือนปกติที่วางนะครับ จะไม่ปักหลักอะไรทั้งนั้นนะเพราะตอนนี้กำลังลาวกำลังพัฒนามาก <laughs> พัฒนาไปไกลแล้วมาเด่นนะครับเด่น หก แปดครับ เด่นหกแปดนะครับไปกับคงที่ราวนะครับศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดอ่ะ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ดนะครับคงที่นะครับลองไปย้อนหลังดูว่ามันคงที่จริงไหมนะโดยส่วนมากก็จะมาบน <coughs> บนนะครับเสียงไม่มีเสียงหายหกแปดนะครับหกศูนย์ หกแปด หกหนึ่งครับหกสี่ หกห้า หกเจ็ดนะครับมาแปดศูนย์ครับ แปดหนึ่ง แปดสี่นะครับ แปดห้า แปดเจ็ดนะครับ ร้อยครับร้อย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับหก แปดใช่ไหมครับ เจ็ดอ่ะร้อยนะครับเก้าครับ ก็จะเป็นเก้าหกศูนย์ครับ เก้าหกแปด เก้าหกหนึ่ง เก้าหกสี่ เก้าหกห้า เก้าหกเจ็ดนะครับ เก้าแปดศูนย์ครับ เก้าแปดหนึ่ง เก้าแปดสี่ เก้าแปดห้านะครับ เก้าแปดเจ็ด อีกคนที่เก้าแปดเจ็ดนะครับผม เน้นนะครับผม เน้นหกครับ เน้นหกนะหก หกแปดนะครับ หกเจ็ดนะ แปดหกเจ็ดหกหนึ่ง หกหนึ่งครับ ก็ร้อยใส่เก้าหกแปด เก้าหกเจ็ดนะครับเก้าหกหนึ่งอ๋อ อันนี้คือเน้นนะครับเน้นเน้นชุดหกนะครับเด่นสุดคือหกนะครับผม สี่ตัวนะครับ อันนี้ใส่เจ็ดนะครับเก้าหกแปด เจ็ดเก้าหกแปดนะครับแล้วก็ถ้าเก้าหกเจ็ดมาก็แปดเก้าหกเจ็ดนะครับถ้า เอ่อเก้าหกหนึ่งมาก็แปดเก้าหกหนึ่งครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับหวยลาวพัฒนาวันพรุ่งนี้เนาะเออวันพรุ่งนี้เพราะมันเลื่อนจากวันจันทร์เป็นวันอังคารนะครับวันที่ วันที่เก้าเนาะมันจะออกวันที่เก้าเอาเป็นว่าโชคดีครับผม